ลัวกว่าไหมคะคุณครู
ไม่ดีกว่านั่งแล้วก็ตูดไปตูดไปไม่เอา
มันกระโดดลงน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราจัดการบุคคลมาเยอะแล้ว
หลับตาได้ใช่ไหมคะ
หลับตาได้แต่ ไอ้ก้มคอนะห้ามปล่อยมือแค่นั้นแหละขยับขยับตรงที่ตรวจครับพี่ตรงอยู่ตรงกลมๆ
ยืนรอแล้วครับจุดตรวจจุดตรวจ
ลืมตาเลยเหรอ
เอางี้คุณครูถีบเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตถีบได้ไหม
เออ
เดี๋ยวให้ช่างภาพถีบเรือนะ
ถีบได้ไหมเออ
เดี๋ยวพี่ถีบเองพี่รอ
เออ
เวลานานนี้เออเวลานี้มานานแล้ว
เออ มันจะได้มันจะได้ไม่ต้องกะไงมันไปไม่ถูกไง อ่ะถีบเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอหลับตาแล้วถีบเลย
นายกครับผมขออนุญาตถีบอุนะครับ
นายกอนุมัติยัง
โทรศัพท์อยู่
นายกอนุมัติหรือยังให้ฉีดหรือยัง
ท่านรองขออนุญาตถีบอุนะ
เออ
ก่อนนี่ไว้เดี๋ยวจับก่อนก่อนแน่นๆนะ
เดี๋ยวอันนี้แน่นหรือยังคะ
แน่นแล้ว
แน่นแล้ว
แน่นแล้วนะคะ
ปลอดภัยแล้ว
โอ้เขาโดดมาตั้งกี่กี่นั่นน่ะเอา
เดี๋ยว
ไอเดินออกไปเดิน
พักพักโอเค
ขอไหว้
ออกไป
โอเคโอเค
เจ้าที่เจ้าทางก่อนเลยค่ะ
โอ้โหมึง
ระวังเหี่ยวแตก
ถ้าโดนมันเป็นร้อยปีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์จะดีไหมเนี่ย
มา อ๋อเจ้าที่ทางให้ให้
เดี๋ยวพี่ใหม่
มา
ให้แล้ว
ถีบ
ถีบถีบถีบแน่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะ
หัวหน้าขออนุญาตถีบนะ
เดี๋ยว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 
เดินไปอีกนั่งลง
เอานั่ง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 ลงก็ได้นั่งลงก็ได้นั่งลงก็ได้
นั่งลงดีกว่าไป เออหย่อนขาออกไป เออหย่อนขาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ขยับไปอีกขยับไปอีกเอาตูดขยับไปอีกตูดขยับไปอีกเอาตูดขยับไปอีกครับโอเคโอเค
อ่ะกอด
ก่อนแน่นๆ
กอด
พร้อมนะ
พี่ใหม่
เออไปเลย
ดันดันดัน
เดี๋ยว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 
ก้มหน้าลง
ความหน้า
ก้มหน้าลง
ก้มหน้าลงใส่นุ่นเออ
มันจะตีหมวกกลับมาน่ะเออ
พร้อมไหม
หักไว้ตลอด
ก้มนะ
พร้อมไป
ไปเลย โอ้หมูบิน